น้องคือเป็ดที่เป็นสัตว์หรือเป็นคนที่ชื่อเป็ดครับพี่ควร
น้องเป็ดค่ะ น้องเป็ดที่เป็นคนเลยค่ะ
เวลาเสียมๆอะไรอย่างเงี้ยเราชอบชอบนะ
ใช่ค่ะเราจะเดินแซวไปเรื่อยๆนะคะ
สนุกดี ครับ น้องมิวนั่งหัวโต๊ะนะครับน้องมิวพี่แสดงความยินดีด้วยครับเพราะว่า ทุกอย่างจะเริ่มต้นที่น้องมิวนะครับผมโอ้โหพอหันไปมองนะครับดูตะกร้าปฏิทินที่รอรับลายเซ็นอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ฝึกข้อมือกันให้อย่างดีเนาะ
แม่ แม่
มิวก็ทำการกดดันได้เลยนะคะ ว่าอย่าช้านะคะ ได้ค่ะ มิวบอกอย่าชวนคุยค่ะ
ครับตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งใจอยู่นะครับมีใครอยากจะพูดอะไรกับผมไหมครับ
พี่ปอคะปกติก็ไม่เคยอยากคุยกับพี่อยู่แล้วค่ะ
เออตอนนี้ครับเราสามารถเปิดเปิดโอกาสให้แฟนๆนะครับถามคำถามได้ใครอยากถามคำถามยกมือเลยนะครับผม
อ่าถามคำถาม
เออรบกวนนะครับฟังฟังเลขคิวตัวเองด้วยนะครับว่าคิวของใครได้รับปฏิทินแล้วครับเชิญเลยนะครับ
คิวที่ห้านะคะคิวที่ห้านะคะ
หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าถ้าเกิดถึงคิวตัวเองครับรับปฏิทินเลยนะครับผม
อุ้ยฉาก
อ่า ครับ
พี่โป๊ปคะตอนที่ถ่ายรูปนี้คิดอะไรอยู่คะพี่
โอ้โหสองพันเลยเหรอ
ครับผมเพราะคุณคุณพิเศษ
ก็ คิดว่าทำไงให้ มองกล้องอ่ะ
ทำยังไงให้แบบว่า
ตอบว่า
ให้ให้แบบว่า ส่งความรู้สึกไปถึงกล้องได้มากที่สุดเงี้ย
ใช่ใช่ ก็ไม่คิดอะไรเลยก็คิดแค่ว่า
แล้วถ้าเกิดเขาให้คุณถอดเสื้อคุณยอมถอดเสื้อได้ยังไงผมตกใจมากเลย
ก็
ปีแรกเลยนะ เป็นปีแรกนะพี่
จริงๆอ่ะไม่คิดจะถอดอยู่แล้วเวลาทำงานนะฮะแต่ว่า
ครับผม
ช่องขอก็เลยต้องให้
อ่าโอ้ย
คือพิเศษจริงๆไม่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 
เดี๋ยวได้เห็นอีกเยอะเลยในละครนะครับผมเห็นอีกเยอะเลย
ก็คือว่าจริงๆไม่ไม่ไม่ถ่ายแบบแบบถอดเสื้ออยู่แล้วไงแต่เขาก็ช่วยแบบว่าไม่ได้ว่าถอดแต่เกส
พี่ชายผมอยู่ตรงนู้นอเล็กเรนเดลครับผม
เออ
Hey man
Hey man, yo yo.
เฮ้ยแม่ อเล็กไม่สนใจครับเขาตอนนี้เขาเขานั่งอยู่เขาโดนปิดหูปิดตามาตลอดนะครับ
สวัสดีครับเจมส์
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างพี่
คิดถึงนะครับ
จริงเหรอ
ครับ
คิดถึงเหมือนกันครับพี่
หายไปนานเลยนะครับ
แม่ ก็ขอให้พี่โชคดีกับละครเรื่องคบแฝดด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับเจมส์
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเรื่อง เรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
อ้าว
สายทานเนี่ยสายทานหัวใจ
สายทานหัวใจไง ใช่ครับ เอ้ยแล้วอาคม
มีก็ได้สี่คน
อาอาคมพวกเราจะ on เมื่อไหร่ครับพี่เจมส์
อาคม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้พี่ทรงว่าจะนั่งเล่นคอมนานแค่ไหนตัดต่อ แต่ว่าเราก็รอดูกันไปนะครับ
หมายเลขห้าสิบหกนะครับหกสิบสาม สิบเจ็ด ห้าสิบเก้า หกสิบ
ครับพี่เจมส์
ห้าสิบสาม สี่สิบเก้า
เดี๋ยวคุยกันนะครับผม
อเล็กอเล็ก
ห้าสิบหก หกสิบสามสิบเจ็ด
อเล็กอายุมากกว่าเจมส์อีกเหรอ
ห้าสิบสาม
อายุมากกว่าครับเจมส์เด็กครับ
หกสิบสี่สิบเก้าเชิญรับ
โหอเล็ก
เจมส์น่าจะรุ่นเดียวกับน้องนายป่ะครับ
ครับอายุอายุเท่าไหร่ครับน้องนายครับ
อเล็ก
น้องนายยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดผมยี่สิบสามครับ
อ๋อเอายี่สิบยี่สิบยี่สิบกับยี่สิบสาม
อเล็ก อ๋อ
แล้วเต้าอะครับเต้าเท่าไหร่แล้วครับ แต้วก็รุ่นเดียวกับผมอะครับ
อะไรนะเล็ก
ผมกับแต้วรุ่นเดียวกัน
อ๋อไม่ถ้าเกิดจะถามขนาดนี้ถามหลุยดีกว่าข้างๆอะ
พี่หลุยเท่าไหร่ครับ
วัดรุ่นกันไปเลยอ่ะ
พี่พี่หลุยเท่าไหร่ครับ
อเล็กนั่งข้างๆกันเลยเว้ย
แล้วพี่ป๊อกอะครับ
พี่เท่าหลุยเออ
แล้วพี่กับพี่เกสอะครับ
พี่แก่กว่าเกสเออ
อ่าสรุปแล้ว
พี่ พี่เด็กกว่าโป๊กเออ ไม่ให้ไม้ด้วยจะได้ไม่ต้องพูดนะครับผม ไม่ให้ไม้ด้วยเฮ้ยอย่าให้ไม้ อย่าให้ไม้เขา
หมายเลขห้าสิบสองห้าสิบสามหกสิบสอง
เราจะไม่คุยกันเรื่องอายุเราจะไม่คุย
หกสิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า เชิญรับปฏิทินครับ หมายเลขห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสาม หกสิบสอง หกสิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า เชิญรับปฏิทินครับ
อ่าฟังฟังหมายเลขตัวเองด้วยนะจ๊ะฟังหมายเลขตัวเองด้วยนะเดี๋ยวพอเสร็จงานก็ได้ถ่ายรูปกันเต็มๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะ ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆอยู่ที่นู่นครับผม แล้วอย่างนี้มิ้นมิ้นก็ต้องเท่ากับเจม ใช่ป่ะโอ้ยมิ้นทำงานมานานแล้วเราโอ้โหอยู่ยาวเลย
ก็มินกี่ปีแล้วสิบปีแล้ว
สิบเอ็ดปีอะ
สิบ
สิบเอ็ดเออเท่ากันเท่ากันนะพวกเราเนี่ย
เออ
ไม่เห็นต้องถามเลย
จริงด้วยว่ะ
เออแต่อเล็กทำงานมานานสุดแล้วในที่เนี้ย
ใช่ใช่
ไอ้ที่ตรงเนี้ยอเล็กอายุงานนานสุด
ตั้งแต่ในท้องเลยไหมคะ
ยังครับ
อเล็กเริ่มทำงานตอนแรกเลยกี่ขวบ
ละครเรื่องแรกเจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบนะครับ
ใช่ใช่เหินฟ้าไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออคุณมะใจเย็นปรึกษาพี่ก่อนก็ได้นะปรึกษาพี่ก่อนก็จะจะจะทำอะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
ละครเรื่องแรกเจ็ดขวบนะครับหลังจากนั้นมาก็ทำงานมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
มีแฟนมาหลายต่อหลายคนนะครับ
โอ้ย เดี๋ยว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 
ชีวิตมาเยอะนะครับก็เร็วๆนี้อาจจะสละโสดแล้วนะครับอเล็ก
เดี๋ยว เออ
เร็วนี้นะครับแต่งงานกับช้างก่อนนะครับตอนนี้ครับผม
หมายเลขห้าสิบสามห้าสิบสี่
ใช่แล้วครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบหกเชิญรับปฏิทินครับ
ตอนนี้
นี่นี่นี่รู้สึกไหมรู้สึกไหมว่าตั้งแต่เขาจะแต่งงานเนี่ยเขาพูดอะไรก็ได้เนาะ
เขามีเขา เขามีทีเด็ดในการหลอกล่อเด็กๆนะครับอเล็กเนี่ยเขาหลอกล่อเด็ก
ยังไงครับพี่ป๊อก
ก็เวลาเด็กๆมาเขาชวนทำกิจกรรมนู้นนั่นนี่นะครับผมแล้วก็ดูว่าผู้ปกครองเขาสังเกตไหมถ้าไม่สังเกตก็นะครับผม
อันนี้คือคำพูดของคนที่กำลังจะเป็นพ่อนะครับคนนี้ฮะ
<laughs> ยัง
ค่ะ
ยัง
คุณค่ะอย่าส่งลูกมาที่เขานะคะอย่าส่งลูกมาที่เขา
ผมผมจะส่งถ้าผมมีลูก
ส่งมาเลยขอร้องถ้าเป็นลูกพี่ป๊อกผมจะดูแลอย่างดีเลยครับ
ถ้าผมมีลูกผมจะส่งลูกไปให้คุณเลย
จะดูแลอย่างดี
แล้วให้คุณเอาไปเลี้ยงเลยนะผมไม่เลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่นนั่นทิ้งลูกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่สินะคะมีเด็กๆเด็กๆนะส่งมาให้พี่อเล็กได้ นะคะพี่อเล็กกับพี่เต้ยนะคะ
อเล็ก อเล็กบริษัทที่คุณทำเนี่ยรูปแบบมันเป็นยังไงให้ขายของก่อนมันคือยังไงมันคือยังไง
เออ
ครับ ก็ทำอยู่กับพี่เต้ยเนี่ยครับเราก็เปิดเปิดบริษัทเอ่อเป็นเป็นชื่อว่า
เป็นแบบไหนครับ
อี อี ซี ครับเราก็พาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
ไปศึกษาเรื่องช้างบ้าง ไปศึกษาเรื่องพืช ไปศึกษาเรื่องกล้วยไม้แล้วแต่แต่ละที่แล้วก็มี part ของดำน้ำเอ่อพาเด็กๆไปดำน้ำไปศึกษาโลกใต้น้ำ
ครับ
ใช่ครับเพื่อให้เด็กๆรู้จักเอ่อรักสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เขายังเด็กครับ
อ๋อ
แล้วคือพี่เล็กกับพี่เต้ยเป็นคนดูแล
ครับผม
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยไหมคะ
ก็เราก็ดูแลครับ ก็การตัดสินใจทุกอย่างการประชุมอะไรทุกอย่างเราก็ปรึกษาดูแลแล้วก็แล้วก็ช่วยๆกันทุกอย่างครับเพราะมันก็เยอะครับ
อ๋อนี่คุณพาเด็กไปดำน้ำด้วยเหรอ
ครับผม ใช่ครับผม
นี่เพื่อนผมก็เหมือนกัน
ทำไมคะ
เพิ่งไปดำน้ำมา
ใครครับ
พาเด็กผู้หญิงไปเต็มเลยดำน้ำตลอดเวลาเลยโอ้โหเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
ใช่ครับพี่เกดนี่สุดยอดเลยนะครับ ผมเป็นคนพาเขาไปซื้ออุปกรณ์ดำน้ำ
อ่า
ใช่ครับ อุปกรณ์ดำน้ำของเขาดีมากครับ เพราะว่า
เพราะว่า
เขาต้องการที่จะใส่ชุดสีฟ้าเต็มชุดครับ
อ๋อ
ใช่ครับจะแพงไม่รู้จะดีไม่รู้แต่ผมต้องขอเป็นสีฟ้าใช่
ขอสีฟ้ามาก่อน
ทำไมอ่ะ
ครับ
อ๋อสีฟ้ามันแพงกว่าหรือ
ทำไมอ่ะ
มันแพงกว่าครับ
ว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ
ลุงลุง
ไม่รู้ครับต้องถามเขาครับ
ลุง
หมายเลขห้าสิบสามกับหกสิบสองครับ
ว่าไงฮะ
ทำไมต้องใส่ชุดสีฟ้าเต็มชุดด้วยอ่ะ
หมายเลขห้าสิบสามกับหมายเลขหกสิบสองนะครับ
คือเราคิดว่าเราอาจจะได้แบบว่านานๆเราจะได้ผมคิดไม่ทัน
อ่ะให้พี่เกดกินให้ให้พี่เกดกินให้
พี่เกตคิดว่าไงครับ เจมส์หัวนมชมพู
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องเรามี
เอา เอาสโลแกนนี่
ช่องเรามีสโลแกนนี้ไปแล้ว
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้แล้วซ้
เจมมา ตีใส หล่อน่ารัก
เออ
แซ่บ
ำไม่สโลแกนอะไรวะพี่
โอ้ คือคนที่ได้รับฉายานี้ไปแล้วเนี่ยต้องเสียใจด้วยนะครับผมเป็นคุณมาริโอได้รับฉายานี้ไปแล้ว
มันแบบ เออใช่ค่ะหัวนมชมพูนะคะ
ครับผม
มีคนจองไปแล้ว
คุณจองไปแล้วนะครับ
เพราะว่าน้องเจมเปิดที่หลังนะคะน้องเจมได้ที่หลังนะคะ
ครับ ครับผมน้องน้องแต้วครับมีการทำธุรกิจอะไรส่วนตัวครับตอนนี้
อ่า ไม่มีค่ะชุดออกกำลังกายไงพี่แต้วชุดออกกำลังกาย
ไม่มีครับผมเอ้ย เออ
ขายหมดไปแล้วอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยจะจะโชว์ว่าหมดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ หันหน้ามาแบบหันหน้ามาขายหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันค่ะมีแต่หนังพรจากฟ้าไปดูได้
อะไรนะคะ
มีแต่หนังพรจากฟ้าอย่าลืมไปดู
อ๋อโปรโมทหนังไปนะครับพรจากฟ้าน้องแต้วก็ตอนนี้ก็ ถ่ายทำละครอยู่หลายเรื่องถ่ายด้วยกันด้วยอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับผมอ๋อครับ
ใช่ อ่ะค่ะแม่ค่ะแม่ไปไปไป
โอ้โหตายแล้วไม่ได้คุยน้องมิวพี่ขอโทษทีนะแม่สั่ง
ไป เออ
<laughs> โอ้โหเยอะจริง โอ้โห
มิวบอกว่ามือเป็นระวิง
พี่แสดงความดีใจกับน้องมิวด้วยนะครับที่นั่งหัวโต๊ะคนแรกเลยนะครับผม ไม่ต้องคุยน้องเซ็นไปเลยลูกเซ็นไปเลย
มิวคือถึงมิวไม่
หันมาหันมาทีหนึ่งโอ้โห เต็มโต๊ะไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นว่างงานมากไปคุยกับฝั่งนั้นเถอะปะ
ครับผม นี่เขาก็ปรึกษาปัญหาชีวิตกันอยู่นะน้องอเล็กนะครับปัญหาเขาเยอะนะครับชีวิตตอนนี้
ตอนนี้น้องนายกำลังปรึกษาว่าเออพี่ผมควรจะต้องใส่กางเกงของพี่หลุยส์ ดูดิ เหงากันไหมคะฝั่งนี้
อเล็กตอนนี้ถ่ายละครอยู่กี่เรื่องครับ
สองเรื่องครับพี่
มี
เรื่องอะไรบ้างคะ
มีใส่สายทานหัวใจครับ กับน้องมิ้นกับพี่ป๊อก
หมายเลขเก้าสิบครับบัตรคิวที่เก้าสิบครับ
กับ กับพี่เจมส์แล้วก็แล้วก็คมแฝกครับ
ครับ คมแฝก
ครับผม
คมแฝกโอ้โหเรื่องนี้น่าจะมันมากคมแฝก
คมแฝก บูทั้งเรื่องบูกระจายจริงๆครับ
แล้วคุณต้องเล่นบูด้วยไหม
ผมบูเยอะที่สุดเลยครับ
โอ้
จริงเหรอ
จริงๆครับใช่
เหรอ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ครับ คือเป็นตัวที่ที่ ที่เหมือนจะต้องเก่ง
เหมือนจะต้องเก่ง
<laughs> การต่อสู้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
มันก็เลยจะแล้วจะไปตีกับเขาไปทั่ว อ่านบทที่เปิดมาตีอีกแล้วตีอีกแล้วตีอีกแล้วรับรองมันมันมากมันมาก
อ๋อคุณเป็นตัวหาเรื่องนั่นเอง
ใช่ครับ อะไรประมาณนั้นครับ แต่ก็จะมีไอ้แสนใช่ไหมครับพี่ก๊อตจิรายุ
ครับ
แล้วก็มีการก็พี่หมากมีองค์อาจมีหมอกล้องสี่คนนี้ก็จะบู๊กันไปบู๊กันมา
อ่า
แต่บู๊เยอะมาก
ครับ
เมื่อวานก็เพิ่งไปวิ่งหนีระเบิดมา
วิ่งหนีระเบิด
หมายเลขเก้าสิบสี่ครับเก้าสิบสี่ครับ
ใช่สนุกมากสนุกมากเป็นเป็นละครที่ดีครับ ผมเชื่อว่า
ครับ
เชิญหมายเลขเก้าสิบสี่ครับ
ครับผม
ดูเป็นละครบูที่สุดตั้งแต่ช่องเราทำเลยมั้งเนี่ยคมไป
ไว้ โอ้โห หกแสนนี่ตีกันกระจายระเบิดลงตุ้ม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 
เออ นั่นน่ะสิสุดยอดนะ
นะครับ
บัตรคิวหมายเลขเก้าสิบสี่ครับ
พี่นกฉัตรชัย เรื่องนี้
เมตตามหานิยม
โอ้โหนะครับ ก็คงต้องมีการลงอาคมมันเกิดขึ้นบ้างครับแล้วใช้เอฟเฟกต์เยอะขนาดนี้นะตูมตูมนะครับ
จริงจริง จริงจริงฝั่งนี้ดูเหงาหงอยอะค่ะ ฝั่งนู้นงานหนักมากเลยนะคะ
เออนี่นี่เดี๋ยวคุย อัปเดตผลงานคุณโป๊ปหน่อยดีกว่ายังไม่ได้อัปเดตคุณโป๊ปตอนนี้มีถ่ายอยู่กี่เรื่องครับ
ไม่มีครับผม
หมายเลขเก้าสิบหกครับเก้าสิบหก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ถ่ายละครอยู่กี่เรื่อง
ซ่องไม่ให้งานครับผม
โอ้
เออโอ้ย
หมายเลขเก้าสิบหกครับเก้าสิบหก
โอ้โห
นายนายไม่ได้มาใช่ไหมวะ
มาเลย
มา
เนี่ยกล้องมาเลย
มา
ให้เยอะมากโอ้ยนายให้งานดีมากครับผม
พี่
โอ้โห
หมายเลขเก้าสิบหกครับเก้า
ปลอมมาก อะไร
สอง
สิบหก
ขนาดนั้น
เรื่องครับสองเรื่องตอนนี้ก็มี
คุณคุณก็อยู่เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
หมายเลขเก้าสิบห้าครับเก้าสิบห้า
ได้จากคุณมา ได้จากคุณป๊อกมาเยอะนะครับผม
ครับ ถ่ายสองเรื่องคือ
ก็มี
บุพเพสันนิวาส
ใช่อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
บุพเพสันนิวาสเรื่องนี้คุณ
คุณตามผมเหรอ
ต้องจับตาดูให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้
ทำไมคะ
ถอดเสื้อเล่นละคร
หมาย
เฮ้ย
หมายเลขเก้า
มี
อีกแล้วเหรอพี่
สิบหกเก้า
บ้างมี
โป๊ป
สิบเจ็ดครับ
บ้างมีบ้าง
คุณจะสังเกตช่วงเวลานี้เขาจะไปฟิตเนสบ่อยมาก
เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องเข้าเข้าฉากแล้วต้องถอดเสื้อ
แล้วรู้ได้ไงผมเล่นเรื่องนี้เนี่ยข่าวเขาปิดข่าวอยู่นะ
อะไรนะ เขาปิดข่าวอยู่เหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมายเลขแปดสิบสี่ครับแปดสิบสี่
โอ้โห ถ้าผมไม่รู้ประเทศไทยก็ไม่มีใครรู้แล้วป๊อปโอ้โหและอีกเรื่องนึงคือ
แปดสิบสี่ครับแปดสิบสี่
อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ยุงลุ่งพ่อไม่ว่างเอ้ย
ไม่ใช่
พ่อยุ่งลุงไม่ว่าง
พ่อยุ่งลุงไม่ว่า
นี่
แล้วปิ่นก็จะ
เล่นกับใครคะ
พ่อ ลุงไม่ว่ากำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้
ครับผมเล่น
เล่นกับใคร
แล้วเรื่องนี้
คู่มิว
บ๊อบ
ประกบคู่กับใคร
มิ้นท์ชลิดาไม่ใช่ มิวมิวเล่นคู่กับมิวฮะ
อ๋อได้กลับมาทำงานกับน้องมิวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ ครับ
หลังจากที่ห่างกันไปสามปี
หลังจากที่มิวไปเล่นหนังซะสองเรื่อง
หมายเลขร้อยสามสิบสองครับร้อยสามสิบ
อ่า
ก็อันนี้ก็กลับมาอยู่ในอ้อมอกช่องสามแล้วนะครับ
กลับมาเล่นละคร ครับแล้วสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็
คุณคิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมสำหรับคุณกับน้องมิวอะ
โดนโดน
บัตรคิวที่หนึ่งสามสองครับหนึ่งสามสอง
มีไหม
อะไรนะครับ
คิดว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณกับคุณมิวไหม
ฮะ
ความรู้สึกของผมกับมิวเหรอ
ในการทำงานในการทำงานนะเออในการทำงานนะ
เออ
จริงๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเพราะว่า ต้องจริงจังไหมต้องพูดจริงจังไหมจะได้จริงจัง
ไม่ต้อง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 
ไม่ไม่พี่พี่ดูพี่หน้าพิธีกรไม่ต้องจริงจังอยู่แล้ว
ไม่ต้องอย่างนั้น
คุณดูดูจากสีหน้าผมเอาแล้วกัน
จริงๆกับมิวก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะมิว
ไม่เอาใหม่ไว้เออ
เขาเป็นเป็ดที่ไหนก็ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าเขาไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็อย่างที่บอกครับเขาข่วนเต็มเลยครับพี่ เนี่ยพี่ดูสิครับตรงถ้าไปดูที่ตรงร่องอกตรงนี้นะครับผม
ครับผม
เห็นแดงๆนี่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
นั่นคือรอยเป็ดนะครับผม
อ๋อ
เขาไปรีทัชออกครับ ไม่งั้นเป็นรอยเท้าเป็ดครับรอยเท้าเป็ด
สามหกครับหมายเลขหนึ่งสามหก
รอยเท้าเป็ดครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีหลากหลายสไตล์นะครับ อย่างพี่อเล็กก็เป็นช้าง
ครับ
แต่ถามว่าผมชอบอันไหนมากที่สุดนะครับ ผมชอบอันที่ผมมีสองอันครับ
อันไหนครับ
ชอบอันเจ้าแม่นาคีกับ
คนบิว
พี่มิวครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ
นะ
อ๋อมี
ยุคนี้นะ
สวยมากแต่ตัดไปอีกเดือนหนึ่งครับ
ครับผม
ก็นางเอกของผมทั้งสองท่านเหมือนกัน ถ่ายแบบเดียวกันเลย ถ้าเกิดไม่ชอบของเขาเขาก็อาจจะเอาไม้ตีหัว
มิ้นท์กับมากกี้
มิ้นท์กับมากกี้ครับผม
อ๋
ใช่
เออเนาะ
อ
ใช่ เจ๋งมากเลยครับสอง
สวยสวยเหมือนกันเลย
เป็นเป็นเป็นธีมที่แบบว่ามันหลากหลายนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ย
ฝั่งนี้ครับอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้ครับโอ้โหคือน่ารักมากครับผม
ข้างบนครับ ครับ
เออน่ารัก
อ๋อคุณคุณ
วันที่สิบห้าพี่ณเดชน์เอ่อจะไปเซ็นที่ที่ช่อง
อาคารมารีนนท์
ที่ช่องครับผม
วันนั้นนะครับ ผมก็เหมาร่วมงานช่องสามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจอกันครับผม
เขาจ้างคุณเหรอคะ
เวลาคุณมีคำถามอะไรอยากจะถามครับผมเปิดโอกาสแล้วยกมือถามได้เลยนะครับวันนี้มีใครอยากถามอะไรคุณเจไหมครับ
ค่ะ
หรือถามท่านท่านอื่นก็ได้นะครับผม
มีไหมฮะ
มีไหมคะยกเว้นเรื่องของฝากนะคะเจไม่พูดถึง
นี่นะครับพอให้แสดงความคิดเห็นปุ๊บเงียบนะครับแต่พอพูดไปเลยปุ๊บ
พูดด้วยพูดด้วย
ถามแทรกขึ้นมาเราเปิดโอกาสให้คุณตรงนี้แล้วนะครับผมเปิดโอกาสแล้วนะครับ
มีไหมคะ
มีใครอยากถามอะไรไหมครับ
แต่ที่จะเซ็นปฏิทินเล่มหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับ
ถือว่า
แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับลายเซ็นที่พวกเราเซ็นไปให้แล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนๆได้เลยครับผมขอเสียงปรบมือให้ตัวเองนะครับ
เย้ขอบคุณคุณเจมส์ครับ